สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้พี่เอกจะมาทำบ้านลาวาพี่ฝน
บ้านลาวายังไง
เป็นบ้านที่มีกับดักด้านนอกเป็นลาวาป้องกัน monster
ป้องกัน monster เหรอ
ป้องกันได้เกือบทุกชนิดเลย
จริงเหรอ
จริง เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกทำบ้านเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมีลาวาล้อมรอบ
มีลาวาล้อมรอบแล้วที่วางอยู่ตรงนี้คืออะไร
ที่วางอยู่ตรงนี้คือเสาบ้าน
เสาบ้านเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกจะทำบ้านทรงโมเดิร์นสีขาวสีดำแล้วก็กระจก
อืมถ้าแบบนั้นแล้วก็พี่ฝนพอจะมีความคิดบางอย่าง
ความคิดอะไรของพี่ฝน
พี่ฝนนี่แหละขุดรอบกรอบข้างนอกให้กลายเป็นลาวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่แค่ไหนใจเย็นๆก่อน
บ้านกว้างมากเลยเหรอ
พี่เอกจะทำบ้านหลังใหญ่โตเลย
บ้านหลังใหญ่โตเดี๋ยวพี่ฝนทำให้นี่นี่
เดี๋ยวก่อนนี่พี่เอกจะวางกระจก
วางกระจกตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตรงนี้เนี่ย
อ๋อวางกระจกตรงนี้ให้กว้างๆเปิดได้สองด้านสามด้านสี่ด้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่วางกระจกพี่ฝนวางกระจกเลยนะแบบนี้นะ
กระจกแบบไหนกระจกอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เอาละนะตอนนี้พี่ฝนทำให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะวางตรงนี้กั้นลงไปนิดนึง
อันนี้คือเสากลาง
เสากลางเพื่อความสวยงาม
เรียบร้อย
เหมือนจะไม่เท่ากัน
เท่ากันหรือยัง
ไม่เท่ากัน
แล้วยังไงต่อ
นี่ เท่ากันแล้ว
โอ้ดูดีดูดีดูดี
โอเค จากนั้นเราก็จะเติมคอนกรีตสีขาวเข้าไปแบบนี้
โอ้ดูดีมากเลยสวยงามแล้ว
อันนี้คือชั้นที่สอง
เรามีสองชั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกจะทำสองชั้น
อ๋อถ้ามีบ้านแบบนี้ของจริงนะรับรองได้เลยว่า
ว่าไง
ร้อน
ไม่ร้อนหรอกนะ
กระจกขนาดนี้เหมือนตู้อบเลย
เอาก็เห็นบอกว่าอยากได้บ้านที่เป็นกระจกเยอะๆมองเห็นข้างนอก
แต่แบบว่าเราจะต้องมีต้นไม้ล้อมรอบเราจึงได้ไม่ร้อนนะ
ต้นไม้ล้อมรอบก็มองไม่เห็นอะไรดิพี่ฝน
หมายความว่าไง
ก็ถ้าพี่ฝนเอาต้นไม้มาล้อมรอบบ้านเราก็จะมองไม่เห็นรอบๆบ้านเลยนะ
เราก็จะมองเห็นต้นไม้เหรอ
ใช่เราเห็นแต่ต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
บันไดบันได
บันไดพี่เอกอยากได้แบบแบบเนี้ยตรงกลางเป็นสีเหลืองแล้วก็ข้างๆเป็นสีขาว
อ่า ต้นไม้แล้วก็บันได
ต้นไม้กับบันไดเลยเหรอ
ใช่
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอทำบันไดให้ตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะ
บันไดขึ้นชั้นสองใช่หรือเปล่า
บันไดขึ้นชั้นสองถูกต้อง
มีคุณไก่เข้ามาสำรวจบ้านด้วยนะ
ฮะ คุณไก่เหรอ
ใช่คุณไก่เข้ามาเมื่อกี้นี่นะ
ก็ปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะทำบันไดตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนนี่
อยากจะรู้จังเลยนี่จะมีลาวาล้อมรอบบ้านยังไง
เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยจะเห็นเลยนะว่ามีลาวาล้อมรอบบ้านแบบสวยๆนะ
จริงเหรอ
จริงดิ
ความจริงแล้วลาวานี่น่ากลัวไม่ใช่หรอ
ลาวาน่ากลัวแต่ว่าเราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ยังไงก็ไม่ร้อนอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่เอกขอต่อบันไดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะพี่ฝนนะ
บันไดสำเร็จแล้ว
เป็นไง สวยเลย
สวยงามมาก
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้พี่เอกจะปิดคอนกรีตเอาไว้
ปิดให้ทึบเลยนะ
ใช่ต้องปิดให้ทึบแบบนี้ นี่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 
เอาละนะตอนนี้พี่ฝนกำลังจะทำพื้นบ้านด้านไหน
ทำพื้นบ้านด้านในพี่ฝนต้องขุดลงไปก่อนนะ
อยากจะมีห้องใต้บันไดหรือเปล่า
ไลงไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเราลงไปเนี่ยเราจะตกลงไปจากพื้นโลกนะพี่ฝน
เอ้าจริงเหรอ
จริงจริงๆเดี๋ยวเพจขอตีกรอบชั้นบนก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนตกแต่งประดับด้านในก็แล้วกันนะ
ได้ได้ได้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวทำตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ต่อโครงข้างบนจากนั้นพี่ฝนทำหลังคาให้ที
หลังคาแล้วก็ผนังบ้าน
ใช่หลังคาทำแบบเรียบๆง่ายๆเลยเพราะว่านี่คือทรงโมเดิร์น
โมเดิร์นคืออะไรอ่ะ
โมเดิร์นคือทรงทันสมัยจะเป็นกล่องๆเหลี่ยมๆแบบนี้แหละ
อ๋อไม่มีหลังคาเหรอ
มีหลังคาแต่ไม่ใช่หลังคาแบบเอียงลงไงมันเป็นหลังคาแบบสี่เหลี่ยมไปเลย
มีกระจกชั้นสองด้วย
ชั้นสองก็มีกระจกพี่เอกอยากจะแบ่งห้องตรงนี้เป็นห้องนอนคนละห้อง
ห้องนอนคนละห้องกระจกแบบนี้รับรองได้เลยว่าเป็นเตาอบร้อนแน่นอน
ไม่ต้องกลัวเวลานอนกลางคืนไม่เป็นไรไม่ร้อนหรอก
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจัดการประดับด้านในให้เอง
โอเคฝั่งนี้พอตื่นขึ้นมาก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆอย่างสวยงาม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องมีต้นไม้เยอะๆนะ
เดี๋ยวค่อยมาปลูกเอาก็ได้ตอนนี้ทำลาวาไว้ก่อน
ลาวาปกป้องบ้านจากซอมบี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ต้องแบ่งด้านละสีจะได้เท่ากันแบบนี้ เอาละเรียบร้อย
เรียบร้อยสวยงาม
อืมขาดอะไรอีกนะ
ขาดปักกระตู
เออจริงด้วยประตูตรงนี้ยังไม่มีเลย เดี๋ยวใส่ประตูก่อนอยากได้ประตูสีขาวพี่ฝน
ปักกระตูอันนี้มาแล้ว
เราใช้ประตูเหล็กดีกว่าเนาะ
ประตูเปิดได้สองบาน
ใช่ประตูเหล็กสีขาวประตูอยู่ตรงไหนกันนะ
เราจะต้องมีอันนี้ด้วยเปล่าที่กดปุ่มเปิดประตู
เดี๋ยวเอกเอาที่เหยียบไปใส่ไว้เราก็เดินเหยียบแล้วก็เข้าไปได้แล้ว
อ๋อเป็นประตูอัตโนมัติ
ใช่ง่ายออกนี่วางลงอ้าว พี่ฝนวางแล้วเหรอ
วางแล้วเรียบร้อย
โอเคหลังจากวางประตูเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำพื้นด้านล่าง
มีพื้นด้านล่างให้กลายเป็นสีขาวทีนี้เราก็จะมีห้องที่สว่างมากเลย
อยากจะบอกว่าอยู่ในนี้ทั้งวันยังไหวสบายเลย
ฮะ
เพราะว่าสว่างแล้วก็กว้างมาก
จริงเหรอ
จริงๆแทบไม่ต้องออกเลยถ้ามี monster มาเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
อ๋อถ้ามี monster มาเราก็จะปลอดภัย
ใช่แต่เดี๋ยวเพจจะทำประตูทางออกทางนี้ด้วยนะ
อ้าวแย่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เราติดอยู่ด้านในบ้านออกไปไม่ได้
นี่ไงก็ทุบออกแล้วก็เอาประตูใส่เข้าไปประตูตรงนี้ใช้ไม้ดีกว่า
นึกว่าจะต้องอยู่ในนี้ตลอดชีวิตแล้วใช่อีก
ไม่อยู่ในนี้ตลอดชีวิตหรอกเออเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ใส่เป็นบล็อกสีขาวไปด้วยดีกว่า
นั่นคุณไก่นี่นา
จากนั้นก็ออกไปต่อประตูด้านนอก
คุณไก่ก็เดินผ่านบ้านเรา
เอาละเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่เอกก็จะต้องทำการขุดรอบๆนี้นะ
รอบๆนะ
รอบๆบ้านโมเดิร์นของเรานี่ไง
อ๋อจะได้วางกับดักลาวาไว้
ใช่อันนี้ก็ทุบออกเกะกะพี่ฝนอยู่ข้างในก็จัดเตรียมห้องไว้ก่อนเลยนะ
แล้ววันนี้เราจะประดับตกแต่งบ้านแล้วก็มีบ้านที่ป้องกันลาวาได้สำเร็จหรือเปล่านะ
ก็ต้องสำเร็จอยู่แล้วเพราะว่าลาวาที่จะใส่ลงไปตรงนี้นะเอาไว้ป้องกัน monster ได้เกือบทุกชนิดเลยนะ
อืมอย่างนี้ก็ดีเลย
monster ที่ตกลงไปในลาวาก็จะต้องไหม้ไปแน่นอน
เขาจะเข้ามาหาพวกเราไม่ได้
อืมใช่เราก็จะยืนดูอยู่ในบ้านอย่างสบายใจ
เราจะปลอดภัย
เราจะปลอดภัยจาก monster ทุกชนิด
แล้วยุงเข้าบ้านได้ป่ะ
ยุงเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าพี่เอกใส่กระจกไปหมดเลย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
จากนั้นก็เอาลาวาใส่ถังแล้วก็มาเททีละถังแบบนี้
อ๋อ สุดยอดไปเลย
ง่ายใช่ปะล่ะ
ง่ายมากเลย
แค่นี้ monster ก็เข้าไม่ได้แล้วพี่ฝนดูดิ
ดีมาก monster เข้ามาไม่ได้แล้วเปล่าล่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยววางให้ลาวาเรียบๆก่อนนะ เอาละเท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 ผิดไม่ได้ถ้าเทผิดปุ๊บเนี่ยลาวาก็จะไหลมั่วไปหมด
แล้วยังไงต่อ
นี่ไงต้องเดี๋ยวมาเก็บงานให้มันเท่าๆกันก่อนแน่
อ๋อต้องเทพื้นลาวาลงไปให้เต็มแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ลาวาตรงไหนที่ไม่เท่ากันเดี๋ยวตามเก็บงานก่อนนะ
โอ้โห ลาวาอย่างเยอะน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วน่ากลัวเหมือนกันแต่โหมดสร้างสรรค์เราไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วบ้าน
บ้านเรียบร้อยแล้วพี่ฝนก็กำลังจัดประดับตกแต่งในบ้านอยู่
เอาแล้วข้างในยังไม่ได้จัดอีกเหรอนะ
กำลังจัดอยู่มีชั้นหนังสือด้วย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปช่วยจัดประดับตกแต่งข้างในบ้านแล้วกันนะพี่ฝนนะ อุ๊ย
เอา ง่ายมาก
จม มา นี่ข้างบนก็เดินเข้าไปแบบนี้ทุกคน
อ่าเปิดประตูเข้ามา
เรียบร้อยแล้ว
อ่าไม่มีทางลง
มีทางลงนี่นี่แต่ต้องใช้ปุ่มเปิดออก อึ๊บอ้าว
มีทางลงไหม
ไม่ทัน นี่นี่ต้องเปิดอย่างนี้
อ่าลงมาลงมา
แล้วก็ลงทางนี้ไง แล้วก็กระโดดข้ามแบบนี้พี่ฝน
โอ้โหดีจัง
และที่สำคัญคือเวลาเราจะเข้าไปข้างหลังบ้านนะนะ
เราจะต้องทำไง
เราจะต้องเปิดประตูหลังบ้านก่อนแบบนี้ แล้วเราก็จะวิ่ง แล้ว
อ๋อวิ่งร้อยเมตร
แล้วก็กระโดดนี
โอ้โห
่ เห็นเปล่า
ถ้าพลาดนี่
พลาดก็ตัวไหม้ไป
เอาล่ะตอนนี้พี่ฝนกำลังประดับตกแต่งบ้านอยู่
เราไม่ได้เป็นหมีแพนด้าพี่ฝนเอาต้นไผ่ไปใส่ทำไมนะ
พี่ฝนจะประดับตกแต่งผนังบ้านให้สวยๆเหมือนอยู่ในในป่า
ในป่าเนี่ยนะ
ใช่ในป่า
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะ ดูดิข้างนอกเห็นเปล่า แม้แต่คุณไก่ยังเข้ามาไม่ได้เลย
คุณไก่ไม่กล้ามา
ไม่กล้ามาตรงนี้เพจอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ไว้เดี๋ยวค่อยมาทำคราวหน้าก็ได้ ก่อนอื่นเลยนี่พี่ฝน
ชั้นสอง
ชั้นสองห้องนอนยังไม่ได้ทำเลย
แป๊บหนึ่ง
ตามมาตามมานี่ขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ นี่นี่นี่อืม
อ่ะขึ้นบันไดไป
ลืมไปว่าโหมดสร้างสรรค์ก็บินได้นี่นะ เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะทำ เตียงสีเขียวไว้ทางนี้ แล้วก็เตียงสีชมพู พี่ฝนก็ต้องเป็นเตียงสีแดงสินะ
สีชมพูก็ได้
สีแดงดีกว่า สีเขียวกับสีชมพูมันยังไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่
ต้องสีแดงใช่ป่ะ
สีแดงเลยตัดมากเลย
<laughs> โอ้จะได้ไม่เหมือนกัน
อืม นี่เลยเขียวแล้วก็ชมพูอยู่ทางนี้
แดงแดงแดง
อ๋อใช่แดงอยู่ทางนี้ เอาสีแดงวาง
อ่าแดงแดง
อ้าวเรียบร้อย
ทำไมพี่ฝนอยู่ริมประตู
ก็ต้องอยู่กันคนละฝั่งไง
พี่ฝนไม่อยากอยู่ริมประตู
งั้นเดี๋ยวประตูออกก็ได้ เอาละ ตั้งตรงนี้ขึ้นไปเดี๋ยวเอาดอกไม้กับต้นไม้ใส่หน่อยดีกว่า กระถางอยู่ไหนอะพี่ฝน
กระถางอยู่นั่นน่ะ
อ่า นี่นี่เอากระถางลงมา แล้วพี่
วางดอกไม้
แล้วพี่เอกก็เอาดอกไม้มาใส่แบบนี้
อ่าวางดอกไม้ลงไป
นั่นทำอะไรอะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้ <chuckles> ตู้เสื้อผ้าเหรอ
ใช่
อืม ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำตู้เสื้อผ้า เทียนไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวไหม้
ต้องเป็นโคมไฟ
ไม่เอาโคมไฟพี่เอกเอานี่นี่นี่ดอกไม้
เอาแล้วไม่มีโคมไฟเหรอ
ไม่มีไม่มีดอกไม้ไม่มีสีเขียวพี่ฝน
งั้นก็ต้นไผ่
อืม ต้นไผ่พี่ฝนใส่ข้างล่างไปแล้วไง งั้นเป็นฝั่งพี่เอกใช้เป็นดอกไม้สีแดง
ดอกทิวลิป
แล้วของพี่ฝนเป็นดอกไม้สีขาว นั่นทำอะไรอยู่นะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
ใช่ยังหาของไม่เจอ
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ทำตู้เสื้อผ้าไง
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมีสีด้วย
มีสีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้พี่เอกเห็นพี่ฝนวางลงไปเป็นสีนี่ไง
นี่ไงนี่ไงเขามีมาใหม่
เออทำย้อมสีได้ด้วยเหรอ
ใช่ย้อมสีได้
เฮ้ยชุดเกราะสีเขียวเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวทำทำชุดสีชมพู
ก็ดีนะเนี่ย ไม่รู้มาก่อนว่าเขาใส่สีเข้าไปได้แบบนี้แล้วอ่ะ
อ่าเขาใส่ได้แล้วนี่เขาอัปเดตใหม่
เฮ้ย แบบนี้ก็สนุกกันดี เอาละ เดี๋ยวพี่เอกขอติดผ้าม่านก่อน
มีผ้าม่านเหรอ
มีผ้าม่านแต่ว่าผ้าม่านพี่เอกไม่ได้ติดตรงกระจกนะ นี่ติดตรงนี้
อ๋อสวยงาม
อันเดียวดีกว่าเนาะ แอบแบบนี้ดีกว่า
สวยงามเขียวแดง
อ่า เขียวแดงแล้วดูดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบไป เกือบไป เกือบไปแล้วเมื่อกี้พี่เอกหยิบถังลาวาขึ้นมาถ้าเทลงไปนี่จบเลย
<laughs>
ติดไฟก่อนมืดไปหน่อย
อ่ะ ใช่มืดไปหน่อย
ติดสี่อันเลยตรงนี้ตรงกลางเลย
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะโคมไฟอะไรนะ
โคมระยะ
อ่าแบบนั้นเลย
โคมระยะติดไฟเข้าไปจะสวยงาม
สวยงามนี่นี่นี่มาแล้วสีชมพู
โอ้โห พี่ฝนเก่งจังเลย
ได้แล้ว
ไม่คิดมาก่อนเลยว่าพี่ฝน จะ <laughs> จะสามารถคราฟชุดเกราะสีได้
อ่ะพี่ฝนก็ไม่คิด
อืม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเท่จังเลยอ่ะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าของพี่เอกกับพี่ฝนเป็นสีเขียวกับสีชมพูเห็นเปล่า
ใช่น่ารักมาก
เอาละเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกบ้านกันดีกว่าพี่ฝน เปิดประตูก่อน
เปิดประตูออกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของออกไปก่อนเกะกะนี่อ่า
อ่าออกไม่ได้
กดเปิดปุ๊บออกนะ
อ่ารีบรีบออกรีบออก
ต้องรีบออกไม่งั้นเดี๋ยวโดนปิด
เดี๋ยวอาจจะต้องอยู่ในบ้านไปตลอดชีวิต
มาเร็วมาเร็วพี่ฝนมาดูเร็ว
นี่บ้านสวย
สวยมากแถมมีลาวาล้อมรอบด้วยอย่างเท่เลยอ่ะ
ใช่มีตู้เสื้อผ้าตู้ใหม่ด้วยมีสีชมพูกับสีเขียว
ใช่แล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่เอกกับพี่ฝนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย